สวัสดีค่ะ แซ่บยั่วบายบุ๋มมาแล้วค่ะ วันนี้บุ๋มจะพาเพื่อนๆมาทำในเมนูหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ดองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนมีไม่เยอะนะคะ ง่ายมากๆค่ะ ค่ะ ต้มน้ำตั้งไฟค่ะ ใส่เกลือค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือพวงค่ะ ใครชอบเยอะๆก็ใส่เยอะก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ส้มของเราค่ะ หน่อไม้ส้มถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องล้างนะคะ ส่วนตัวไม่ค่อยชอบเปรี้ยวเท่าไหร่ก็เลยล้างไปนิดนึงนะคะ ผ่านน้ำนิดเดียวค่ะ เราจะต้มให้มะเขือพวงของเราสุกนะคะ แล้วก็มาหั่นหอมรอเลยค่ะ วันนี้ใช้เป็นต้นหอมผักชีใบเลื่อยนะคะ คือผักหอมเปรย์นะคะ ผักชีใบเลื่อย เข้ากันมากๆเลยค่ะ กับเมนูนี้ หั่นเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่จานพักไว้นะคะ แล้วเราก็จะไปทำในขั้นตอนการตำเลยค่ะ วันนี้บุ๋มจะใช้เป็นพริกจี่นะคะ หรือพริกย่าง พริกเผาไฟนะคะ ใส่พริกลงไปค่ะ แล้วก็ตำนะคะ หน่อไม้เป็นอ่าอะไรที่มีความเผ็ดในตัวอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะเผ็ดมากไป เราก็ตำพริกให้ละเอียดเลยค่ะ เสียงครกก็ดังโปร่งโปร่งเลยนะคะ ครกใหม่ แล้วเราก็จะตามด้วยปลาทูนะคะ ปลาทูที่เราย่างไว้เลยค่ะ แกะเอาแต่เนื้อนะคะ ใส่ลงไปค่ะ วันนี้ปลาทูมันมากนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ นี่เราตำนะคะ เราแกะเอาแต่เนื้อนะคะ ไม่เอา เอาก้างออกนะคะ ดูดีๆนะคะ เพื่อนๆบางทีก้างก็แอบติดมาด้วยนะคะ นี่แล้วเราก็ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ส่วนใครที่ไม่ชอบ อ่า ตำเนื้อละเอียดก็ตำเป็น อ่า แค่หยาบๆพอนะคะ ตำนิดนึงอะค่ะ อันนี้ก็หน่อไม้ส้มของเราที่บ้านก็ไม่ได้ทำเป็น อ่า ฝอยๆ เป็นสับๆนะคะ ส่วนพ่อเขาจะชอบทำเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ ทำเป็นแว่นๆเนาะ เป็นแผ่นบางๆ ที่บ้านเขาชอบกินแบบนี้ อันนี้หน่อไม้ที่บ้านของบุ๋มเองนะคะ ปีหน้าถ้าใครสนใจก็สั่งได้เลยนะคะ กระปุกเล็กๆนะคะ นี่เราก็จะตำให้อ่า อ่าเนื้อของหน่อไม้ของเราอันนี้นิดนึงนะคะ ถ้าใครไม่ชอบละเอียดก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ตำตำคลุกคลุกเคล้าให้เข้ากับอ่าอันนี้เลยค่ะ เนื้อปลาทูได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะทำขั้นตอนการปรุงค่ะ เราก็จะปรุงด้วยน้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาแล้วก็ตามด้วยปลาร้าค่ะ ปลาร้านัวๆ ปลาร้าขวดเขียวของเราอย่าลืมนะคะ อร่อยแซ่บนัวแน่นอนค่ะ ตามด้วยผงชูรสค่ะ ตามใจชอบเลยนะคะ ชอบน้อยชอบมากก็ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ ใส่แค่ไหนก็ได้นะคะ ชูรส แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ แล้วเราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ด้วยการตำนะคะ ถ้าเราไม่ตำข้าวคั่วมันก็จะไม่เข้ากับ อ่า เนื้อของหน่อไม้และปลาทูของเรานะคะ อันนี้บุ๋มน่าจะตำละเอียดไป ไม่ค่อยเห็นเนื้อหน่อไม้นะคะ ตามด้วยผักหอมผักชีที่เราหั่นไว้เลยค่ะ ก็ตำเหมือนเดิมนะคะ บุ๋มชอบตำนะคะทุกคน คลุกเคล้าคลุกเคล้าอะไรอย่างเงี้ย บุ๋มก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ ตำเอามันเหมือน เข้าเนื้อกันมากกว่าค่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตักเสิร์ฟใส่จานพร้อมกับผักสดนะคะ วันนี้เสิร์ฟพร้อมผักสดเลยจ้า นี่ น่ากินไหมคะ ได้ประมาณนี้นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ หิวจนอดใจไม่ไหวแล้ว ตักเลยจ้า ใครอยากจะจัดจานแบบไหนก็ตามใจชอบเลยนะคะ อันนี้จานผักของบุ๋มก็จะมีแตงกวาถั่วพู มะระ มะเขือนะคะ แล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะ บุ๋มชอบกินนะคะ อร่อยหอมดีค่ะสะระแหน่ นี่เดี๋ยวเราไปชิมพร้อมๆกันเลยค่ะเพื่อนๆ หิวแล้วค่ะ มาเลยค่ะ นี่ มันเหมือนเนื้อปลาทูมันจะเยอะกว่านะคะ แต่มันก็น่าจะอร่อยแหละ ซุปหน่อไม้คือเป็นเมนูที่บุ๋มทำครั้งแรกนะคะ มาเลยค่ะ อ่า คลิปนี้ใคร อันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บุ๋มด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ